โอ้มีพุงขยับด้วยไหมตาขยับด้วย โอ้กลไกไม่ไม่ไม่น้อยนะ เหมือนเหมือนเหมือน นะ เหมือนอะ มางี้มางี้มางี้ มางี้มางี้มางี้ อ่าโอ้ เขาวงกตแล้วมาเจอไข่ไดโนเสาร์ยักษ์ อะไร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 ลูกอะไรโหยสีสวยตัวนี้สีสวย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ป้ายข้างบน
Keep it low key, keep it softly spoken.
ตอนนี้เรา กำลังพาเข้ามาชมไดโนเสาร์นะฮะ ไดโนเสาร์เขาค้อนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Navigaton Channel นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ น่าจะเป็นโชว์ไดโนเสาร์นะฮะ เป็นหุ่นยนต์เป็นอะไร เห็นว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเคลื่อนไหวได้นะฮะ แล้วมีเสียงมี sound นะฮะ ผมได้ยิน sound ออกมาถึงข้างนอกเลยนะฮะ น่าดูมากนะครับ ที่นี่หาที่จอดรถร่มๆก่อนนะฮะ ที่จอดรถกว้างๆเลยนะฮะ ช่องนี้ดีกว่า อ๋อ เด็กหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งครับ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เด็กขนาดนี้เกินยัง
อันนี้เสียห้าสิบบาทเพราะน้องเกินเก้าสิบเซนแล้วนะ
อ๋อ แล้วเด็กประมาณมหนึ่งมสอง
อายุสิบสี่ลงมาจะคิดเป็นราคาเด็กนะคะ แต่ถ้าสิบห้าขึ้นไปแล้วจะคิดเป็นราคาผู้ใหญ่นะคะ
อ๋อ ที่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ แต่เราจะปิดเป็นช่วงๆ ก็เลยนับไม่ได้ว่าไม่แน่
เพราะโควิดใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ช่วงแล้วก็ปิดปรับปรุงปิดซ่อมบำรุง
ฮะฮะ ถามหน่อยสิ มีไฮไลท์อะไรที่สำคัญข้างในมาก
ด้านในเหรอคะ จะเป็นไดโนเสาร์ที่ขยับได้ร้องได้เสมือนจริงค่ะ แล้วก็เป็นเขาวงกตจะเป็นกระจก แล้วก็เป็นถ้ำเรืองแสง
อืม จะได้จะได้รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนบ้าง อ๋อ ถ้ำเรืองแสงเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นถ้ำเรืองแสง จะเป็นไดโนเสาร์เรืองแสง แล้วก็จะเป็นถ้ำเรืองแสง
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ อ่ะถือบัตร นี่เราได้บัตรมาแล้วนะฮะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อย เด็กอายุต่ำกว่าสิบสี่ คิดราคาเด็กนะฮะ คนละห้าสิบบาท ผู้ใหญ่หนึ่งร้อย นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ สวยมาก ว้าวเลยใช่ไหมฮะ นี่เป็นทางเข้านะครับ ข้างในจะเป็นอยู่ใต้น้ำตกนะครับ ใต้ม่านน้ำตก ข้างนอกก็จะมองเห็นเป็นปากไดโนเสาร์นะฮะตัวนี้ นี่เป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์นะฮะ อ่า ไดโนซอรัสเร็ก
เวลาเราขี่ไดโนเสาร์ตัวไหนก็จะมีข้อมูล
อืม นี่เราต้องเดินตามนี้เลยเหรอ เขาบังคับเลยอ่ะ
ไม่ต้องเราเดินตามนี้ก็ได้แต่ถ้าเดินตามนี้
ข้างในบรรยากาศเหมือนเขาวงกตนะครับ เหมือนเขาบังคับให้ให้ให้เดินตามทางเลยนะ ให้เดินตามทาง ตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆนะครับ
โอ้เนี่ยตัวนี้ตัวขยะเลย
เหมาะกับการพาเด็กๆมาศึกษานะฮะ เวโลซิแรปเตอร์ ตัวนี้น่ารักจัง เขาวงกต มีเสียงด้วยนะ
ขยับได้ด้วย
ขยับปาก ตัวนี้จะมีเสียงแล้วก็จะขยับปากได้นะครับ ร้องได้ ตัวใหญ่อยู่นะฮะ ใหญ่
ป้ายเขาเขียนอยู่
ก็ มาทางนี้ลูก นี่ก็จะเป็นมุมเซลฟี่นะครับ อีกแล้วครับท่าน มุมเซลฟี่อีกแล้ว อ๋อตัวนี้
ตัวนี้นัก
เข้าไปดูตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเข้าเขาวงกต
อันนี้มันนักล่าเลย
โอ้โหตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ไม่ธรรมดา ขยับได้หมดนะฮะตัวนี้ เสียงเบาไปหน่อย หางกระดิกได้ด้วยนะฮะ นี่เป็นทางเข้าเขาวงกตนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ ทางเข้าเขาวงกตนะครับ
โอ้ แล้วกระจก
เป็นกระจกสามมิติ
ห้ามใช้ของแข็งเคาะห้ามทุบกระจกห้ามวิ่งห้ามวิ่งนะ
อ่าเข้าเขาวงกตนะฮะห้ามวิ่งเดี๋ยวชนกระจก
นี่มันกระจก
นี่บรรยากาศเขาวงกตนะฮะ
เฮ้ยนี่ดีโอ
เราจะรู้ไหมว่าทางไหนไปทางไหน
อันนี้เหรอ
เข้ามาคือ งงอะเก้มาทางนี้ เดี๋ยวงงโก้อย่าไอ้นี่
เฮ้ยเขาอันนี้มันของจริงมาก
โคตรเหมือนนะนะ คืองงอะ เก้อย่าทิ้งระยะกันเลยลูก อืม
นี่เหรอ เข้ามาในนี้แล้ว จะออกไม่ได้
ในที่สุดเราก็เจอทางออกนะครับเขาวงกต
เอ้ยอันนี้มันทางเข้าไม่ใช่เหรอ
ฮะจริงป่ะ
อันนี้มันแบบเพิ่งเข้าแล้วเพิ่งกลับมาทางเดิม นี่ต้องตาม
<laughs> มางี้มางี้มางี้ มางี้มางี้มางี้ อ่าโอ้ เขาวงกตแล้วมาเจอไข่ไดโนเสาร์ยักษ์ เมื่อกี้จะ ออกทางเดิมอยู่แล้วงง อ่าเรียบร้อย ชัยโย ออกได้แล้วนะฮะเขาวงกตนะ อ้าวเจอนี่อีกเจอนี่อีกเจอนี่อีก ไปต่อดีกว่าเรามีเวลาน้อย จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ตัวเล็กตัวเล็กเสียงดังตัวเล็กเสียงดัง ตัวเล็กเสียงดัง โอ้ดูตาดูตาซะก่อน อ๋อมีเสียงหมดมีเสียงหมดทุกตัวมีกลไกแทบทุกตัวนะครับ
อันนี้ตัวยาวที่สุด เนื้อยาวและ
โอ้ขยับได้
อ๋อมันมีเซ็นเซอร์ เวลาคนเดินมาชนเซ็นเซอร์มันก็จะจะร้องไม่ร้องตลอด อืม ตัวนี้โหดตัวนี้โหด เช็คชวนโนซอรัส
มีลำโพงอยู่
เช็คชวนโนซอรัส
นี่ลำโพง
ขยับทุกตัว ขยับทุกตัว
เหลือม ไอ้ตัวนี้มี
อืม
อ๋อ
นี่ ตัวนี้
ไดโน
ไดโนไนคัส ไดโนไนคัสไดโนไนคัสนะครับ ตัวนี้น่ารักเชียวตัวนี้ไม่ดุตัวนี้ไม่ดุ คอริโทซอรัส ไม่ดุนะครับตัวนี้ อ่าไม่ดุนะครับเด็กๆ ตัวนี้กระดิกหางอย่างเดียวนะ โอ้มีพุงขยับด้วยไหมตาขยับด้วย โอ้กลไกไม่ไม่ไม่น้อยนะกลไก
โอ้ไข่
กลไกไม่น้อยนะ เหมือนเหมือนเหมือน นะ เหมือนอะ เดี๋ยวดูพุงดูพุง ดูพุงขยับ หางกับพุงขยับ มีหายใจด้วย พุงยุบไปยุบมา เหมือนหายใจเลย อะไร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 ลูกอะไร ดื้อเปล่าดื้อเปล่า แน่ดื้อเหรอดื้อเหรอ ตัวนี้ที่บิน
คาเบจารา
ที่บินในหนังแน่เลยตัวนี้
ไข่ไดโนเสาร์มีน้ำด้วย
ยงชวน
ยงชวน ไดโนเสาร์
โอ้ยสีสวยตัวนี้สีสวย
อันนี้มัน แรปเตอร์เหรอ อ๋อแรปเตอร์นี่
มันเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในบรรดาไดโน
อันนี้บูบลูบลู
ตัวนี้สีสวยเว้ย สวนกว้างนะฮะอ๋อครบแล้วนี่เราเดินครบแล้วนี่ตรงนู้นเราตรงนู้นเราเข้าไปยังวะ
เข้าเลย
เข้าแล้วใช่ไหม
จูราสสิก จูราสสิก ตัวเนี้ย
โอ้โหตัวใหญ่มากฮะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเหล็ก ตัวนี้เป็นเหล็กนะ ตัวนี้ทำมาจากเหล็ก อือหือ นี่ทางออกนะครับ สวยมาก สวยมาก สวยทั้งสองฝั่งเลย สวยทั้งสองฝั่งเลย ทางออกสวยนะฮะเลยมาถ่ายเน้นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ออกแล้ว ว้าว ออกแล้ว ว้าว ออกแล้วก็จะมีของที่ระลึกนะฮะ ให้ซื้อนะฮะ
Keep it
นี่ตัวใหญ่นะฮะ พันเดียวเอง
softly spoken,
นี่ตัวเบลเลอร์เลย พันเดียวเอง
tying you to me.
นี่ร้อยเก้าเก้า
I'm happy in your company with no
นี่สองร้อย
'cause my love deserves to
มีเสื้อด้วยนะฮะ เสื้อสำหรับน้องๆ
I never wanna look at a house in the garden. I never
เสื้อตัวละสามร้อยเก้าเก้า
I know you're not mine, it's
ร้อยเก้าเก้าก็มี
turn, but we can still have fun for now.
อืม ตัวนี้ห้าร้อย ตัวละห้าร้อย
You told me you don't really do commitment, trust me.
เสื้อใส่มาก็จะ เป็นประมาณนี้
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
เยอะแยะไปหมดนะฮะ
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
ได้นะฮะ <laughs> ของเล่นนี่เป็นของเล่นนะฮะ
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
เป็น โซนของ เล่นเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะฮะ เยอะแยะไปหมดนะฮะ ฟังกี้เอาตัวไหนชี้ดิ อยากได้ตัวไหนชี้ดิ ฮะ อยากได้ตัวไหนชี้ดิ โอ้ยเป็นพ่อชี้ตัว
So when you
นี้นะเนี่ ย
paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
พ่อชอบตัวนี้
I meant what I said when I said it, lady.
อ่า ชี้แล้วกลับ บ้านได้ให้
Never wanna look at a house in the garden.
ชี้เฉยๆ
Never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn.
กดไล ค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ